คุณพี่โสภีงามจริงเจ้าค่ะ
ปากหวานนะเราแม่นิด
เหมือนเหลือเกิน ยิ่งโตยิ่งเหมือน
มีอะไรหรือเปล่าคะคุณน้า
อ๋อ เปล่าจ้ะ น้าเห็นโสภีแล้วเหมือนคุณพี่โสภีลูกพี่ลูกน้องของน้าเหมือนกัน
อ๋อ คุณแม่เคยเล่าเรื่องคุณน้าโสภีญาติคนนั้นให้ฟังเหมือนกันค่ะ
ใช่จ้ะ แม่เราอ่ะก็รักคุณพี่โสภีถึงขั้นเอาชื่อมาตั้งชื่อลูกตัวเอง
ทุกคืนวันศุกร์เวลาสามทุ่มครึ่งทางช่อง Wrokpoint หมายเลข ยี่สิบสาม
ดูออนไลน์เวอร์ชั่น uncut บนแอป iQIYI และเว็บ ไอคิว ดอท คอม เท่านั้น